สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาอำเภอ นี่เด็ดทุเรียน ร้านนี้ถูก นี่
จะซื้อมาจากนั้นบ่มื้อนี้
นี่ร้านนี้แล้ว
นี่เนี่ยแล้วมันกินได้ทุกคู่
ขัวมือน่ะ เออถูกถูกนะ
เอาไว้โดนก็บ่เป็นหยัง
หน่วยน้อยๆแม่น
เอาไว้โดนก็บ่เป็นหยัง
ยังบ่เบิดละต้นนั้นน่ะ
ยังอยู่
บ่มี
มีอยู่
ลูกที่อันนะ ลูกกลมๆอันน้อยๆตะเกียบเต็มสามตะกร้า เพิ่นบ่ได้ในแพ็ค ตอนนี้เพิ่นแพ็คถ้าเพิ่นแพ็คแล้วมันสิแพง นะ มันนี้เส้นระยองส่งเลขมาให้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
จักพันเนี่ย
สี่พัน ทำบุญน้ำเพิ่นเพิ่นจึงส่งมาให้ กันบ่ทำเพิ่นก็บ่ส่ง
ดีผ้าเข้าไปนะ
เออ
โลตัสนะ
เออสิไปโลตัสไปซื้อกาแฟนั่นก่อน
กาแฟ
กินแล้วมันระบายดีมันก็สบายตัว
มื้ออนเขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมบ่
เออ
ต้ม
วันวันแม่
ต้มข้าวเส้นเปียกกันนะ
มาแลกเงินวันแม่
ต้มข้าวเส้น
ไปแจกเด็กน้อย
ให้เด็กหน่อยจักหมอหนึงหมอหนึงมันก็ได้โรงเรียนหน่อยวิจักคน
เออแม่นอยู่แม่นอยู่สามสิบกว่าคนหนึ่ง
อ๋อต้มหมอใหญ่หนึงก็พอละ
เออ เฮ็ดกิจกรรมวันแม่ก็บอกเพิ่นให้ไปละล่ะ
เออ
กิจกรรมวันแม่บัดนี้เฮาเฮาอันนั้น จัดโปรลดราคาสี่มื้อก่อน
ต้นรถไปโลดเพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนวันแม่พร้อมแล้วก็เป็นเดือนงานวันเกิดปอเปียะพร้อม
แคลเซียม เดี๋ยวเดี๋ยว แคลเซียมเจ็ดร้อยบาทเนาะค่ะสองกระปุกเจ็ดร้อยบาท
สามกระปุกพัน
โอ้ใจใหญ่แท้
โอ้วันแม
สามกระปุกพันบ่
่
เออแมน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 
วันแม่เด้
แม่นนี่แล้วสามกระปุกพันค่ะท่านผู้ชม
สามกระปุกพันนั่นล่ะถูกต้องแล้วพันถ้วนถ้วน
เซียนระยองเพิ่นให้มา ท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวจังสิบอก
ว่าจะยังเฮ็ดเนี่ยเถอะ
ว่าเฮ็ดแล้วนี่
ขับรถอยู่
เออขับรถอยู่ก็สร้างเฮ็ดไว้ไปฮอดเรือน
เฮ็ดน้ำเนี่ย
มันง่วงมันนอนเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ช่วงวินมื้อใดเฮาสิไปอันนั้น
อ๋อ
เอ้า
ไปอั่นปู่เพิ่นนั่นเซิ้น
มื้อใดสิไปภูมะเขือ
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์
ไปมอบ เสาร์อาทิตย์มา
แม่นแต่ว่าก็สิบ่ได้ทายหยังหลายดอกเพราะว่าบ่ให้ฮู้แต่ว่าก็สิเป็นในนามปู่ก็สิ ปู่เศียร
อืมไปแนะนำปู่
อืม
ปู่เสน
ไปเอาบารมีนำเพิ่นเพิ่นอยากให้เราไปซอย
วัดอันนั้น วัดอันนี้ก็
บ่ต้องเอาหยังไปเพิ่นว่านั่นน่ะของมีเบิดแล้ว
เพิ่นไปถ่ายคลิปบ่ ไปถ่ายคลิปบ่
ไทย
ก็ถ่ายแหล้วเนาะ
ไทยเราต้องคุยกันกับ เอฟ ซี เพราะ
บ่
คือบ่ได้เอาอิหยังบ่ต้องบ่ต้องซอยอิหยังคือว่าเป็นกำลังใจให้ก็พอเพราะว่าทุกอย่างปู่เพิ่นอันนั้นเบิดแล้ว
อืม อืม บ่วัดปู่เสนเนาะ
ค่ะบ่ได้บ่ได้เรี่ยไรบ่ได้หยังเพราะว่าไปเที่ยแรก
วัด วัด วัดหนองแซงวัดป่าหนองแซง
เพราะว่า เพราะว่าไปเที่ยแล้วนั่นไอ้ของมันบ่ฮอดกับทหารเพิ่นเพิ่นเลยอยากจะเอาสูตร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 นักรบแท้ไปนะ
บ่ เอาคือสิบ่ฮอด
มันฮอดอยู่แต่มันบ่ฮอดอันอันนั้นเขาเจ้า
ชายแดน
ชายแดนเขาเจ้ามันเบิดก่อนจึงได้เขาเจ้าบ่ถือ
เออมันบ่พอบ่ทั่วถึงกัน
บ่แม่นเราต้องระบุเด้เราต้องไปเอาเองเฮ็ดเอาเองบ่หันเขา
บ่ อ๋อ
บ่หันกองหน้าเขาเจ้าก็สิโน่นนี่นั่น
เจ้าของไปมอบให้ชายแดนค่ะท่านผู้ชมสิไปถ่ายมาให้เบิ่งผู้มะเขือ
ไทยได้อยู่แต่ว่าไทยบ่หลายดอก
เขาอาจจะบ่ให้ขึ้นดอกนะ
บ่ ไทยอยู่แต่ไทยบ่หลาย
บ่
เพราะว่าบ่ให้ฮู้พิกัด
เออ
ว่าเขาเบิ่งได้อะ
ค่ะ ไปสัมผัสภูมะเขือ เสาร์อาทิตย์นี้ ปู่เพิ่นปู่ให้ไปเป็นโมซื่อๆในนามคณะปู่หลวงปู่เสนวัดป่าหนองแซง อยู่ จังหวัดอุดรธานี โดยการนำพระอาทิตย์บ่ พระอาทิตย์ก็ไปบ่เดือน บ่พระอาทิตย์บ่ส่วน เอาฝากกดไลค์กดแชร์ บำรุงสายตา สองกระปุกเจ็ดร้อยบาทสามกระปุกหนึ่งพันแล้วก็ อันครีมกับประกาศลดไปในวันแม่นี่สี่มื้อนี่ตั้งแต่มื้อนี้จนถึงสิบสอง พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ แล้วก็แคลเซียมก็ลดคือกันคู่ละแปดร้อยบาทเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเดี๋ยวไปเบิ่งเลขเซียนระยองกัน มาสามตัวจับสลับกันหมุนหกประตูทั้งเลขสามตัวทั้ง เลขสามตัวทั้งเลขสองตัวจับหมุนหกประตูค่ะเลขในสามตัวนี้เนาะ ซึ่งก็ชอบมากๆเลยสวยงามค่ะท่านผู้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยมื้อนี้มาแลกเงินไปแจกวันเด็กเด็กหน่อยแล้วก็มา โลตัสซื้อของอ้าวเดือนสกาวไม่เห็นหน้า
สวัสดีค่ะ
พระอาทิตย์กลับไปบ่
เอาเพิ่นนั่นแหละส่วน
เออใน
นักรบห้อง
เออในนามหลวงปู่เสนเนาะ
เดี๋ยวจะคุยกันเป็นจี้เป็นจาอีกที่หนึ่ง
โอเคชมมาถึงบ้านแล้วพ่อดาบเซียนระยองวิ่งบนล่างนะคะ บนล่าง บนล่าง ตัวเดียวค่ะ เจ็ดตัวเดียว ค่ะ ว่าสิประกาศสีแดงเขียนก็ลืม สัญลักษณ์เพิ่นประกาศสีแดงเนาะ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์เจ็ด ห้า เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ค่ะ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเต็มหน้ากระดาษแต่ว่าเลขมีแค่สามตัวเด้อค่ะ ศูนย์เจ็ด เพราะว่าแต่ละอันเพิ่นกลับไว้พร้อม ค่ะนี่ค่ะคืองวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมา ออกหาสองสองหา พอดาบเพิ่นให้มาคลิปแรกดินี่ คลิปแรกสามสองเก้าห้าสองเก้า บนล่าง สองสามสามสองห้าสองสองห้า สองเก้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะ ตัวกันห้าเก้าสามห้าสามเก้า ทีนี้คลิปสองมาเพิ่น ฟันท่องมาคลิปที่สอง เพิ่นไปเด่นตัวใดแต่จำได้ว่าหาสองสองห้าเป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ ในคลิปที่สอง เด็กอยู่ใส่ว่าได้เอาไว้ให้จังใด นะคะ นี่ค่ะรอบก่อนสองห้าห้าสองนี่นำเสนอคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คลิปแรกของเพิ่นค่ะเพิ่นเอามาให้เนาะ เอามาให้นี่ก็คลิปแรกเหมือนกัน นี่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง ลายมือเพิ่นเห็นบ่คะ พ่อดาบเซียนระยองของแท้นะเนี่ย บนเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดห้าศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะค่ะเนาะ บนล่างค่ะ ค่ะเจ็ดห้าคือตัวเด่นนะ เจ็ดห้าตัวเด่นเจ๊แดงได้เขียนไว้ให้แล้วเอา ตัวนี้ ค่ะ งวดนี้กะ เห็นบ่ค่ะ บ่เห็นดอกเจ๊แดง แต่เจ๊แดงยังบ่เห็นเนาะ ไปเบิ่งตัวใหญ่ของเจ๊แดงดีกว่าค่ะ นะคะ เดี๋ยวจังแคบก็ได้ค่ะ เจ๊แดงขีดก่อน สรุปแล้วมีเลขสามตัวค่ะแต่กลับกันไปกันมาซื่อๆนะคะ ศูนย์เจ็ดห้านี่แหละ สลับไปสลับมา สลับเอาค่ะจะลับให้ครบทั้งสามชุดเลย นี่ค่ะสามชุดก็หาศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ นะคะศูนย์ห้าเจ็ด หกกลับพับหกกลับได้ตัวนี้ก็หกกลับหนึ่งกลับสองกลับสามกลับสี่กลับห้ากลับหกกลับนี่เขาจะเอิ่นหกกลับ เลขสามตัวสลับไปมาเขาเจ้าบอกว่าหมุนหกกลับก็ตัวนี้เลยฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ คิดหาเลขมาให้ท่านผู้ชม บ่ เสียเงินเพิ่นก็บ่ให้มาลงเด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงตัดสินใจเพื่อท่านผู้ชมต้องโอนเงินทำบุญนำเพิ่นเพิ่นจังส่งให้ถ้าบ่สั่นเพิ่นบ่ส่งให้ในเจ๊แดงบ่ได้ซื้อนำเพิ่นก็บ่ถูกก็บ่ได้โอนให้เนาะถ้าเจ๊แดงถูกนำเพิ่นซื้อนำเพิ่นเจ๊แดงให้หลายกว่านี้นะเนาะ บ่ได้ซื้อนำเพิ่นงวดนี้ซื้อนำเพิ่นบ่ น่าจะซื้อไว้อยู่เนาะลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ซื้อไว้อยู่ค่ะงวดนี้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ส่วนอันอื่นยังบ่ทันได้ซื้อ แต่ก็น่าจะลองบ่ ลองซื้อเหลือหลายคู่บาอาจารย์ธรรมดาเนาะอันนี้คู่ คู่ละสิบสองออยพัดคู่ละเจ็ดร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมเนื่องในวันแม่นะคะลดเนื่องในวันแม่พรุ่งนี้จะไปวันแม่นะคะ พรุ่งนี้ไปวันแม่ วันที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่ นักเรียนหยุดนะคะเนาะเพราะเลยเฉลิมฉลองกันวันแม่วันที่ แปดนะคะเนาะที่โรงเรียนประจำหมู่บ้านของแต่ละคน ครีมชุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงวันที่สิบสองนี้เท่านั้นเนาะ หนึ่งชุดพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้หกร้อยหกร้อยแถมสบู่นะคะแล้วก็ตัวนี้ ชุดละแปดร้อยบาทค่ะ หนึ่งคู่แปดร้อยบาทหนึ่งคู่แปดร้อยบาทนะคะทักกันเข้ามาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดเก้าสองห้าหกแปดบอกแอดมินเข้าได้ค่ะท่านผู้ชม เลขของเพิ่นศูนย์ห้าเจ็ดสามตัว ประกบศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ โอ้ยเจ๊แดงฝันดีดีเมื่อคืนนี่แหมฝันดีมันสิได้เลขบ่ฝันว่าไปซิดเบ็ดเนาะ ไปซิดเบ็ด พ่อพ่อพ่อทิ้งลงไปถ้อยมันดำๆนะก็แล่นวิ่งจุ๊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 ร้อยเป็ดกินเอาขึ้นมาเป็นปลาตัวนี้น้อยมันนี่ ขวด เอาลงไปไหมเหงื่อมันยังยั่งอยู่เหงื่อเป็นเหงื่อเขียดเด้ มันยังยั่งอยู่เอาลงไปไหมอีกฝั่งหนึ่ง เปิดได้ตัวทอมันใหญ่ไง ตัวละโลแบ ตัวใหญ่ๆดึงขึ้นมา ตาก็เลยยางเนี่ยเนาะ เอาท่านผู้ชมฝันดีแล้วได้เลขคือว่านี่ ขอให้ท่านผู้ชม ถูกหวยรวยๆไปน้ำกันอย่าลืมสั่งซื้อครีมลดราคาจัดโปรถึงวันที่สิบสองนะคะคู่ละเจ็ดร้อยบาทอันนี้หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้คู่ละสี่ร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมเจะเรียงขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยของเซียนระยองไปด้วยกันพ่อดาบเซียนระยองขอบคุณพ่อดาบเซียนระยองที่ส่งเข้ามาให้ขอบคุณทุกเซียนเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาเป็นข้อมูลให้เฮาพิจารณาให้เจ๊แดงพิจารณาส่งตรงให้ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านคอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ